สวัสดีครับ สังวาลย์บ้านพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ รุ่น 111 ปีนะครับ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 1 มีนานะครับ 2541 นะฮะ นี่ครับมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ครับ พุทธคุณดีมากเลยนะครับ องค์นี้นะฮะนี่ครับ แต่องค์นี้ไม่มีตะกรุดนะครับ นี่ครับ แท้เดิมจากวัดเลยนะครับ นี่ฮะหลังเป็นปิ้นเลยนะครับ องค์นี้สวยนะครับ สภาพสวยมาก นี่ครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหาอยู่ก็โทรเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ พระพุทธคุณดีมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเลยนะครับ ตอนนี้ กว่าผมจะหามาได้เนี่ยโอ้โห นานเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ